โอ้
โอ้โฮตัวอ้วกว่ะ
ว่า
ฮะ
<laughs> น้องอ้วก
ทำไมรู้ว่าตัวอ้วก
เกิดกับน้ำพุมหัศจรรย์
อ๋อ
อืม
โอ้เขาใช้ล็อกไอ้นี่ด้วยวะล็อกเครื่อง
เกิดมากับน้ำ อ่างล้างหน้า ที่หนูอยากได้
เขาเดินมาตรงบ้านเล็ก
บ้านใหญ่ก็เปิดใจปั่นเลย อ้าวทะเลาะเครื่อง
ใครจะปั่นก็ปั่น
นี่มันบ้านสองชั้นนี่หว่า
ข้าไม่ปั่น
ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีเครื่องไม่มีชั้นใต้ดิน
อุ๊ย อุ๊ย อ๋อบ้านใหญ่มีบ้านสองชั้นมีชั้นใต้ดิน
ใช่ มันมีสองชั้นเล็กสองชั้นใหญ่อีกนะ
นี่มันบ้านใหญ่ไม่บ้านเล็กนี่หว่า
เขาเดินมาบ้านใหญ่ละ
เขาหาข้าไม่เจอนะ
โหแล้วด่านนี้ Twintelle อุ๊ย
อะไรทุกคนเจอ อ๋อ
เหมือนจะเห็นค่ะ
โอ้ติดหมดกำลังด้วยอะ
ไม่เห็นว่ะ
โอ๊ะโอ๊ะ
พระเจ้าช่วยไม่เห็นได้อย่างไรย
เครื่องแม่งัยังล็อกอยู่เลยวะ
งไม่ได้ เอ๊ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโทเทมโทเทม
โอ้เขาเจออยู่แล้ว
อยู่แถวไหน
อยู่แถวบ้านเล็กครับ
แถวที่ข้าอยู่เลย
โทเทมประสาทพร เฮ้ยอยากถอนเสาแบบไม่มีเลโก้
เฮ้ย อะไรฮะ
บ้านเล็กไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่า
มีเปิร์กนั่งแล้วตาบอดหนึ่ง
อยู่ไปแล้วนะเดินไปทางบ้านเล็กนะ
ดูอยู่บ้านเล็กก็เห็น
ดูล้างแล้วเหรอ
ไม่ได้ล้าง
อ๋อทำไมเสียงมันเหมือนล้างเลยอ่ะ เออไม่ได้ล้างนี่หว่า
อยู่
มี add-on อะไรไอ้นี่อะดิ
ติดเชื้อนะ
อุ้ย เหมือนเขาอยู่แถวๆนี้
อ้าว
อ้าวโดนบาสเหรอ
ยู
เขา
ข้าติดโรคจากยู
เขาพ่นใส่เครื่องไว้หรอก
ไม่เป็นไร
บาสอยู่บ้านสองชั้นเหรอ
อยู่แถวบ้านเล็ก
ข้าก็ปั่นใกล้ๆไปเลยละกัน
เดี๋ยวยูว่ายูจะโดนแขวนสักเฟสหนึ่งแล้วยูค่อย
นั่นไง
อ๋อ
ล้างหน้าละกันเพราะยังไงเดี๋ยวช่วยเพื่อนก็ต้อง
กรี๊ดค่ะกรี๊ด
คือเราควรล้างเลยไหมหรือยังไม่ต้อง
ไม่ ยูว่ายูจะแบบ ให้ โดนแขวนก่อนอะเพราะว่าเดี๋ยวช่วยกันเราก็ติดอยู่ดีเนาะ
ข้าจะปั่นบนสะพานปลา
เป็นเด็กคะ
บาสวิ่งไปไหนวะ
ปั่นบนสะพานปลานะจ๊ะ
วิ่งมาตรงโทเทม
อ๋อ
มันฮิวไม่ได้
เออมันฮิวไม่ได้ตัวเนี้ยเอ้ยห้องวีเหรอ
ต้องวีว่ะ
ใช่
มองไม่เห็นไมกี้ว่ะ
ใช่ตอนปั่นเครื่องตาจะบอด
บา
แล้วเบรกนำโชคทำงานด้วยนะประเด็น
บาสอยู่แถวๆนั้นน่ะ
มันไปยังอะไมกี้เดี๋ยวพี่ไปช่วยก็ได้
ข้าเนี่ยอยู่
เอาเหรอ
มันไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวข้าเราช่วย
มันหาค่า
ใช่
เปล่า
แต่ข้าลงห้องวีไม่เป็นนะตรงเนี้ย
วิ่งวนๆไปเดี๋ยวก็เจอ
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
อ๋อต้องขึ้นไปก่อนเหรอ
ไม่มันอยู่บ้านมันอยู่ในใต้ถุนบ้านชั้นสองอะ
อืม
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใต้ถุน
เขากลับมา
ใต้ถุน นี่คือเอาสับโฮมมาใช้แล้วเนี่ย
ให้เขาตีน้อง
ที่ปั่นบนสะพานปลานะ
เพื่อ
เดี๋ยวจะปั่นยาก
ยูอยากไปปั่นกับดีมแต่ว่าแบบ ยูติดเชื้อแล้วว่าดี
อ๋อ
เมื่อกี้กูล้มอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเราหายจากโควิดแล้วมาได้
จริงเหรอมันจะติดเชื้อนะดีม
เออก็ไม่เป็นไรก็ติดไปด้วยกันนี่แหละ เออ
อย่าริยา
อุ้ยอ่ะ ไอกัน นี่มันยิ่งกว่าโควิด
ไอไม่พอกูว่าอ้วกอ่ะไออ้วกเนี่ยแหละกูว่าไม่ใช่
แม็กกี้ถ้าแม็กกี้โดนแขวนแล้วแม็กกี้ไปล้างหน้าได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่คือเดี๋ยวมันจะช่วย
ใครอยากปั่นตรงกลาง
กันไปช่วยกันมา
ใครอยากปั่นตรงกลางจัง Oh no oh no oh no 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 no
ข้าปั่นเครื่องอยู่ขอบขอบ ฮะอยู่กับโย
ใช่แล้ว
เมื่อกี้สองเฟสแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร นี่ขนาดใส่กัดไม้มา
จะหลุดจะหลุด
หลุดเหรอ
ใส่กัดไม้มายังมีเสียงเลยอ่ะ
เฮ้ยหลุดว่ะ
โอ้ยหลุดหน้าเสาหลุดหน้าเสาแรงมากริยาริยาอีกรอบ
จัดไปเครื่องนี้กำลังจะเสร็จ
สวยงามมากจะเสร็จแล้ว
ทำไมพี่เจ็บอ่ะ
เพราะมันติดเชื้อไงดี
ติดเชื้อไง
อ๋อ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 แต่เมื่อกี้เราติดเชื้อเฉยๆไม่ได้เจ็บ
ดูปะเราสายปั่น ปั่นข้างบนนี้กันหมดแล้วนี่หว่า อยู่ไปไหน
ดีมปั่นกลางแมปเหรอ
อยู่ปั่นอยู่กลางๆอ่ะเกือบกลางอ่ะ
ยังเป็นเพื่อน
มาหาดีม
เกือบกลางมันคือตรงไหนวะเพื่อน
ริยาริยา
ข้างๆสะพานปลาเลยข้างๆสะพานปลา
อ๋อโอเค
sorry Sorry sorry
ระวังนะเขาอยู่
เปลี่ยนปะเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนว่ะเฮ้ยรักเดียวใจเดียวว่ะ
ฉันก็รักของฉัน
รักเดียวใจเดียว
<laughs>
อุ้ยมีโทเทมอยู่ตรงนี้
ฉันรักของฉันน่ะ โทเทมไม่มีประโยชน์มั้งเนี่ยด่านเนี้ย
ได้แต้มนะ
ปะ อ๋อเราปักไปแล้วคิวปักเลย
คิดว่าปักไปแล้ว
เขาริยาริยารัวๆเลย
เรีย
น่าจะล้มแล้วหมดที่เล่นแล้ว
เป็นคนลิษยาเหรอ
อ้าวปั่นได้แค่สองเหรอ
Yes
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อีกอันหนึ่งคือตรงไหนวะ
ริยาริยา
นี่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 เครื่องอยู่นี่เครื่องอยู่นี่เครื่องอยู่นี่
เหลือบนบ้านวะ
นี่อยู่ตรงนี้เลยเดินมาเดินมาทางซ้าย
อ๋ออยู่ตรงโทเทมนั้นเหรอ
เอออยู่ตรงโทเทมเออ
ลิยาวะเขาลิยา
ลิยาว่ะ
เขาลิยาวะ
เฮ้ยมันเหมือนมันจะมา
ล้มไปแล้วล้ม
ลิยาวะ
มันเหมือนมันจะมาว่ะ
เขาลิยาใส่ข้าวะ
มาอยู่ข้างล่าง
เขาเปลี่ยนเป้ามาฆ่าเรา ข้าเลยต้องวิ่งออกมาไกลๆ
ดื่มน้ำแป๊บจะตุย
ลิยาลิยาลิยา
เขาลิยา
เอาลิษยาว่ะ
ต้องตัน เขาถึงจะริยา
ลิยาใส่ข้านะ
เฮ้ยไม่โดนไล่เลยอ่ะ
เขาลิยาใส่ข้านะ
เฮ้ยบานลากขึ้นบ้านว่ะ
บ้านไหนวะ
บ้าน
บ้านสองชั้นเอ้ยก
สองชั้น
บ้านเล็ก
ระท่อมกระท่อมสองชั้น
เล็กของฉันใช่ไหมโอเค
เขาลิยาใส่ข้านะ
เฮ้ยอ่ะ
ไอ้เชี่ยบ้านนี้ก็ยังไม่เปิดอีก
โอ้รักเดียวใจเดียวอ่ะ อ้าวล้มแล้ว
เฮ้ย
เอาไงจุดปะ
โนวันไหม
จุด
จะไปแล้ว
จุดเลย โอ้ยมีประตูฝั่งนี้กับฝั่งโน้น
กำลังเปิดประตู
ไปล้างหน้าดีกว่า
ไปล้างเลยไปล้างเลย นาทีเนี้ยล้างคุ้มสุด
ล้างมาก็ติดเชื้อข้าอยู่ดีนะ
เอ้าไม่เป็นไรมันมีเวลา
ไม่ได้มองไม่ได้มองว่ะ ประตูอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย
มันอยู่ข้างหลังบาสอะประตูอยู่ข้างหลังบาส
เข้าประตูบ้านเล็ก
ประตูหลังบ้านเล็ก
เดี๋ยวข้าไปช่วยบาส
อ๋อหลังบ้านเล็กใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าข้าก็ติดเชื้อต่อนี่ว่ะเออไม่เป็นไร
ยูมีบอลโลทาไม่เป็นไร
เราก็มีบอลโล่
เปิดประตูหลังบ้านเล็กใช่ไหมหรือยังไง
บาสเดี๋ยวข้าวิ่งนำไปประตูอยู่ด้านนู้นแต่ยังไม่ได้เปิดนะ
ใช่ใช่
อันไล่น้องไล่น้อง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโนวัน
อ่า
อุ้ยโนวันว่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าฮ่าอ่าฮ่าอ่าฮ่า
yes เขาให้เขากินน้ำเขากินน้ำ
เปิดประตูออกเลยนะตรงนั้นน่ะ
เปิดอยู่เปิดอยู่
แต่ว่าโดนอ้วกอ่ะไม่ทีเดียวนะโดนอ้วกสองที
เฮ้ยไปขึ้น
มิกกี้เอาไงอ่ะ
น่า
อุ้ย
ฮิวฮิวกันให้กินน้ำกันให้หมด
เขาอยู่ฝั่งนี้เขาอยู่
แล้วก็
ก็ไม่หลับอ่ะ
ฝั่งนี้
เออแล้วก็คนมีบอลโล่มาดึงน้องหรือไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่าน้องมีเอ๊ะหรือทางหลังไปแล้วนี่หว่า แต่มีเดชาร์จ
ไม่ไม่เดี๋ยว
ไปกินน้ำแล้วก็รีบ
เขามีโนวัน
มันเฝ้าป่ะมันเฝ้าป่ะ
วิ่งมา อ๋อเออว่ะ โนวันก็ยากอ่ะ
เอาไงดีวะ
ประตูฝั่งยูเปิดแล้วนะ
เปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อน
เฝ้าเฝ้าเดินวน
อุ้ย
โทเทมมันเหลืออันเดียวเองนะเนี่ย
บ่อกินน้ำไม่ไกล
เพราะว่า
นี่มันเหมือนมัน อ๋อมันเดินไปประตูฝั่งนู้น
มันทิ้งแม็กกี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แม็กกี้รู้ประตูใช่ไหม
เมื่อกี้อยู่ข้างหลังประตู
ประตูอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
โอเคโอเค
เฮ้ยกำลังไปอยู่กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่
ดีมออกเลยออกเลย ดีมออกเลยข้าช่วยแล้ว
มาได้มาได้มาได้
ออกเลยนะดิม
โอเคโอเค
เขาอยากจะเปลี่ยนใจเขาอยากจะเปลี่ยนใจที่จะ
Let's go let's go เอาริยาริยามาทางนี้
เออ
เฮ้ย
มีตายยากมีตายยากมีตายยาก
มาฮิว
ควักหลังไปเลย
มีตายยากมีตายยาก
สวยงามครับ
ฮิวไปเลยดิ
เออ
เออ
เออแล้วก็ฮิวตรงนี้เลยเออ
เออเอาแต้มกันไปเลย
เดี๋ยวก็อ้วกรถหลังคอยดูว้ายมาแล้วมา
เออ
มามา
แล้ว
ลิยา ไหนดูดิไหนดูดิ
จริงอ่า
อ้าวกดไม่ทัน
ไม่จะดูอ่ะ